สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็ อี พี นี้ อี พี ห้า รายงานข่าวสี่ทุ่มนะ ปะ สี่ทุ่มสี่ทุ่มจะไปดูคุณคุกกี้ว่าเป็นยังไงกันเมื่อกี้ก็ตึงตังตึงตังกันไป อ้าวหายแล้วนะอันนี้ใครที่เพิ่งดู ไปเลยอยู่นี่แหละไม่ต้องกวน <laughs> นางไปกวนไป เรียบร้อยมามาเหมือนเดิม เห็นไหม คุกกี้แม่ขอเข้าไปดูหน่อยนะลูกนะคุกกี้นะ ติดละแสดงว่าตัวอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่เห็นอะไรเลยเจฟฟี่คือ ให้ดู ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะมือมันเข้าไปไม่ได้เลยเขาขวางอยู่ที่ประตู คุกกี้เป็นไงบ้าง คุกกี้เป็นไงบ้างลูก สู้ๆนะ มองไม่เห็นอะไรไม่เห็นเลยไม่รู้เป็นไงบ้างเอาเป็นว่าเดี๋ยวคงต้องหาผ้าไปเพิ่มอ่ะ คือเราก็มีผ้าเยอะแต่ว่าเนี่ยเจ็บซื้อมาเยอะเลยก็หลังจากที่คลอดปุ๊บก็ไม่ได้ใช้อ่ะเขาก็ไปกัดเล่นกันดังนั้นก็ก็ต้องไม่ให้นะอ่ะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ผ้าไปให้น้องคุกกี้ อะไรลูกอะไร เป็นกำลังใจให้ใช่ไหมหนูเป็นกำลังใจให้หรือหนูมายุ่งหรือหนูมาป่วนเอาไงลูก หายแล้วอ่ะเดี๋ยวให้คนคุกกี้ เขาขวางประตูอ่ะมันไปไม่ได้เนี่ยติดเลย เราจะให้แม่ให้ยังไงล่ะลูกเอ๋ย ขอโทษนะลูกเอ้ยส่งข้าวส่งน้ำ อยากแอบดูโอเคไม่กวนแล้วนะ น้ำพอไหมอ่ะ น้ำพอ โอเค กี่ตัว กี่ตัวแม่จะรู้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวช่วยเขานิดนึง แต่เขาคงจำเราได้เลยเนาะ ไป เอาไงลูกเอาไงอ่ะคุณยายคุณยายเขาคลอดลูกอ่ะเอาไงดี เราเราต้องมานั่งปรึกษากันแล้วแหละ เอางี้ไหมเอางี้ไหมหรือเราแบ่งหน้าที่กันเอาป่ะโอเคนะเซอร์ปี้ วันนี้เซอร์ปี้เฝ้าไข้นะวันนี้คืนนี้นะตอนนี้สี่ทุ่มแล้วทั้งคืนเลยเซอร์ปี้ห้ามนอนโอเคเฝ้าคุณยาย เซอร์ปี้ตั้งใจฟังลูกอย่าดื้อลูกโอเคนะห้ามหลับนะแล้วเดี๋ยวแม่ไปนอนแล้วเดี๋ยวเราสลับสลับยามกันโอเค โอเค high five high five โอเค โอเคเย่ตกลงตามนี้นะตกลงตามนี้นะสี่ทุ่มจนถึงหกโมงเช้านะเป็นหน้าที่ของเซเลปี้โอเค แล้วเดี๋ยวแม่มาสลับกับเซเลปี้ตอนหกโมงโอเค นี่คือหน้าที่ยาม ให้มาเป็นยามเฝ้าไข้คุณยาย นี่จับได้คาหนังคาเขา แปลว่าอะไร ตอนนี้คือสี่ทุ่มยี่สิบ คุณยายเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้ ตกลงกันซะดิบดีว่าจะเฝ้าไข้คุณยาย มันน่าตัดออกจากกองมรดกไหมสเลอปี้ ฮะ พรุ่งนี้เฒ่าแก่กรี๊ดแน่นอน จับได้คาหนังคาเขา เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ สเลอปี้ สเลอปี้ เฮ้ย ฮัลโหล ทำท่าไม่ได้ยินใช่ไหม ทำท่าไม่ได้ยินไม่สนใจเขาใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย น้อยใจนะ น้อยใจแล้วนะ งอนแล้วนะ นี่ถ่ายแล้วนะเนี่ย คน คุณผู้ชมพี่ๆที่เขาช่วยเหลือหนูเนี่ย พี่เขาดูอยู่นะตอนนี้เนี่ย ทำตัวไม่น่ารักเนี่ย acting acting อ่า รู้ตัวแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่ารู้ตัว รู้ว่า acting ใช่ไหม ฮะ อันนี้คือรู้ตัว เรียกปุ๊บแล้วก็ทำท่า เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น